วันนี้ตาร์ทมือปียี่สิบเอ็ด อันนี้ก็เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะคันนี้ เครื่องดีมาก เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะ ท่อผ่าคันนี้ท่อผ่าเหมือนกัน ล้อ Excel Excel สภาพ พร้อมใช้งานชุดสีสวย เครื่องดีมาก เพราะเครื่องยังไม่เคยแกะเลย ไม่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  ไม่หมื่นแปดคันนี้ไม่หมื่นแปด ท่อแท้ผ่าเหมือนกัน ท่อแท้ผ่าเดินคอเลต ลงล้อ Excel สนใจสอบถามได้ อืม รอบนี้ดีหน่อยไม่มีรถวิ่งผ่าน ปวดหัว